พี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะ พี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะพี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะ ปาดฟิวสุดๆจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกข้างพุ่นค่ะพี่น้อง ปาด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 พี่น้องเดี๋ยวเด้อถ่าย ถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีเช้าวันเสาร์นี่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งดอกเห็ดค่ะพี่น้อง สิเอาได้บ่มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ อืมเบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเปื่อยเบิดเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งดอกนี่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้เอาได้ค่ะ แน่น ดอกนี้โอเคค่ะพี่น้อง สวยนะดอกนี้นะคะแข็งแข็งแดงดีดี แน่นดี ไปต่อจ้ะพี่น้อง หาเลาะอีกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งปลาจ้ะ ดอกแรกค่ะ ดอกที่สองค่ะพี่น้อง งามงาม โอ้ยงามมากเลยค่ะพี่น้องตัดตีนเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรูปก่อนค่ะพี่น้องตัดตีนจ้ะ อืมเสียดายเนาะเหลือง วิขาตันดีค่ะพี่น้องแต่ว่าหางเหลืองหลายเนาะ เมื่อยค่ะพี่น้องย่าง ย่างบืนโน่นเมื่อย โอ้ยกล้องกระได มันปินขอโทษนะเดี๋ยวมันปิน <laughs> กล้องปิน โอ้ยดอกหลุดบ้างเนี่ย มันมันคอยอยู่นะ ถมไว้ค่ะพี่น้อง ถมไว้เนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ดอกนี่ เป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องบุ้ยไปดักขามัน น้ำ ตัดตีนเฮ็ดจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกขาขาวดีจ้ะ เสียงเศร้า หมุนป่า มื้อนี้แดดแห้งมากเลยค่ะพี่น้อง เมื่อวานว่ามันฝนสิตก คันฝนตกนี่เห็ดออกหลายจ้ะ ฝนถิ่มช่วง โอ้ย มีดเศร้าเข่า <laughs> ไปต่อจ้ะพี่น้องเอาใส่กระตา จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดชนิดนี้ พี่น้องว่าคือเห็ดน่ะแหละบ้านเฮาบ่ กินได้เด้อค่ะนี่ เห็ดชนิดนี้ นี่ค่ะ พี่น้องว่าคือเห็ดน่ะแหละบ้านเฮาบ่จ้ะ จ้ะพี่น้อง แต่อย่าบ่เอาดอกจ้ะเพราะว่ามันบ่หลายอย่าถ่าเก็บเห็ดไข่จ้ะเห็ดไข่ยังบ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้องไปเบิ่งแล้วเนาะ เห็ดไข่ยังบ่ทันได้ออก มันมีอีหยังหลายๆอย่างคือคือบ้านเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดหลายชนิดก็คือจังเห็ดบ้านเฮา ค่ะ เบิ่งค่ะทางใต้ท้องมัน แล้วก็มีโตทากเห็นบ่ค่ะ โตทากกำลังกินนี่ค่ะดอกงามเนาะ ไว้หมองเก่ามันค่ะ ไปค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะ พี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะพี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะ ปาดฟิวสุดๆจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกข้างพุ่นค่ะพี่น้อง ปาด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 พี่น้องเดี๋ยวเด้อถ่าย ถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้องเก็บเก็บเก็บเห็ดเก็บเห็ด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หนึ่ง สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะปัดโถพี่น้องเบิงเบิง ถ่ายเอารูปกันจ้ะกันจ้ะพี่น้อง อุ้ยขาวดี ขาขาวดีเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ กล่องมันปินค่ะเพราะว่าเอาขาหนีบเอา <laughs> โหได้หลายค่ะพี่น้อง ฟิวสุดๆเลยค่ะพี่น้องเห็ดออก นี่ขนาดแห้งๆเด้นค่ะนี่ แห้งๆเห็ดก็ยังออกปานนี้ ส่วนว่าฝนตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อุ้ยผู้ดะ ขามันจวกๆเลยค่ะพี่น้อง ฟังเสียงค่ะ โอ้ยอันนี้ไม่จอมันนะ ไม่จอมันค่ะพี่น้อง บ่แม่นมันเน่าเด้ ไม่จอมันโอ้ย นั่งก่อนค่ะพี่น้อง ไม่ตาย ขออนุญาต ขาหนีบ ปวดขาค่ะพี่น้องย่างหลายปวดขาเด้ <laughs> ขึ้นเขา นั่งตัดแมบใส่กับพื้นเลยค่ะเพราะว่า ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ทุกใส่กระตาใส่กระตา เดี๋ยวเด้อค่ะ อุ้ยผู้ใดพี่น้องล้างงามบ่ค่ะ ตะเมาะตะแมะ เบิ่งเห็ดเพิงเลือดชนิดนี้เนาะค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งกับว่าแม่นมันแม่นเห็ดเพิงเลือดบ่นะค่ะพี่น้องเนาะ เราต้องลองเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันแม่นบ่ไปเอามีดก่อน แม่นค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงเลือดอีหลี นี่ค่ะ เอาได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องสีเพิ่นสิเปลี่ยนทันทีเลยเนาะ นี่ หม้องนี้เพิ่นทันได้เปลี่ยนเพราะว่ามันทันได้ฮอดแกนมัน นี่ค่ะ เพิ่นสิเริ่มเปลี่ยนสี เห็นบ่ค่ะ ไปต่อจ้ะ ต่อจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อุ้ย ว่ามันเหยียบตินี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งค่ะพี่น้องยังน้อยๆอยู่นี่นะ น้อยๆน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อุ้ยหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด แปดดอก โอ้ยดอกนี่แม่ ดอกนี่แม่พี่น้อง ถ้าก้นจับพี่น้องถ่ายจักสองสามมือต้องค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มองนี่ ถ่ายจักสองสามมือมาเบิ่งค่ะ ทางนี้บ้านนี่มี ให้เพิ่นใหญ่สักก่อนจังค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง มันยังทันได้ใหญ่ ไปเบิ่งหม่องใหม่เนาะค่ะ ไปต่อจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้องดอกนี่งามงาม กำลังน้อยๆค่ะพี่น้อง มันกำลังสิออกน้อยๆอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าคนเก็บมันเด้ คน คนเก็บมันหลายเด้ค่ะ ก็มือนึงเนาะค่ะเนาะก็คนก็เข้าไปค่ะ คนเข้ามาคนออก ฝรั่งก็เก็บคือกันค่ะแต่ว่าเจ้าบ่กล้าถ่ายเขาเจ้าดอก ย่านเขาเจ้าด่า นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง ตัดออกเกลี้ยงไม่ร้อย ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ เบิ่งค่ะพี่น้องดอกนี่แหม ถ่ายรูปกันเด้อค่ะ ตัดตีนเห็ดจ้ะพี่น้อง เทละมีด อืม งามคักค่ะ ตัดออกค่ะบ่ต้องบ่ต้องไปเสียดายมันเด้อค่ะตรงเหลืองนี่ ได้หน่อยๆนึงค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ปัดตัวทากออกก่อน <laughs> ตัวทาก งามค่ะงาม เห็นบ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ค่ะ อืมนี่ไงล่ะ เห็ดดอกน้อยมันหลายค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆมันหลายสงสัยจะได้พักสักก่อนเนาะค่ะให้ ให้เห็ดมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ เห็ดมันบ่ใหญ่ เห็ดดอกน้อยมันหลายแล้วค่ะ อ่า เห็ดใหญ่บ่ทัน สิพาพี่น้องมาเก็บอีกจักสองสามมื้อค่ะสิพาพี่น้องมาเก็บเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เห็ดดอกน้อยหลายมากเลยค่ะพี่น้องพี่เย้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า มันน้อยแห้งนะคะมันน้อยแห้ง ค่ะพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องย่างอีกก่อนเนาะค่ะเนาะ ซ้ำได้เมื่อบ้าน นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ มันได้น้อยนึงค่ะพี่น้องมันทันได้ใหญ่เนาะ ทันได้ใหญ่ขั้นขั้นว่ามันใหญ่นี่ติพี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวเต็มกระตาจ้ะ ขั้นว่ามันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้มันน้อยค่ะ เย้ากะสิว่าถ่ายจักสองสามมือจังค่อยสิเข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เก็บเอาเลยเนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวทากกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกยังน้อยหลายค่ะพี่น้อง ตะมอตะแม่หลายๆเอ่อย่างเราอ่อมแอมน้ำมันนี่ซื่อๆค่ะ อ่อมแอมน้ำมัน หมองเคยเอาเนาะค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง ตัดตีนเห็ด ก็ตายตาย พี่น้องพอดอกหนึ่งค่ะพี่น้องพาพี่เอาก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เออ โอ้ย นี่ค่ะดอกหนึ่ง แกงแซ่บเด้อ เนี่ยวันน่ะเท่าปันไดซ้ำ ถมก่อนจ้ะ นี่ค่ะ มันได้กลมนะคะ มันได้กลม นี่ ตัดตีนเห็ดค่ะ ตัดตีนเห็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ว่าไทยไทยเฉพาะตอนเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย่าบ่อยากให้มันคลิปยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปเก็บเห็ดจังไดมันก็ต้องนี่อยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บ่ตัดตีนโซ่ดอกเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลิปยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย อุ้ยพี่น้องเย้าเหยียบเพชร นี่แมนบ่ค่ะแมนบ่นี่ อุ้ยแมนค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ แมน แล้วก็มามุงนี่ค่ะพี่น้องเหยียบเพชร เหยียบมัน นี่ค่ะอุ้ยโทษได้หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อัน กล่องมันนั่นโพดมันอยู่ไกลโพดเนาะค่ะเนาะ เอานี่นี่นี่ค่ะ สามดอกเลย สามดอกเลยจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย มันพวมออก เดี๋ยวเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่ง มองได้ผู้ยู่ มองได้ผู้ยู่มองหันหลังสิแม่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเคยออกหลายเด้บนนี่พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นออกสามดอกนี่สักก่อนเนาะค่ะ ตัดตีนเฮ็ดค่ะพี่น้อง ห้องแห้งบ่ได้ค่ะมื้อนั้นกวาง กวางตื่นเนาะค่ะ ห้องแห้งหลายกวางกวางตื่นก็เลยบ่ห้องแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย่านกวางตื่น มือน้อยหลาย ฟินฟินฟิว ฟินสุดๆ ดอกน้อยอีกแล้วค่ะพี่น้อง มันท่านได้ใหญ่ค่ะแต่ว่ายังบ่ได้ไปป่าใหม่ เมื่อวานนี้ไปไปแล้วอันมองนึง แต่ไปยังทันได้เบิดค่ะพี่น้อง ยังหลายป่าค่ะเพราะว่ามันเป็นดอนๆเนาะ เป็นดอนๆ ดอกพอตะมูตะมีตะแกงแซ่บบ่ค่ะเบิ่งซอยกันค่ะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ค่ะเห็ด นี่ค่ะ ที่กิ่งท่านได้หอดย่ามมันได้ค่ะเห็ดนี่ นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ ดอกขาวเบิ่นๆอุ้ยแน่นดีพร้อมค่ะ ยังบ้านในหอดย่ามเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง ย่ามเห็ดก็สิเป็นช่วงช่วงเดือน สิงหาเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเย้าเองก็บ่รู้จักเป็นว่าย่ามเห็ดย่ามใดดอกค่ะ แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นที่เพิ่นอยู่โดนเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกเย้าว่า ช่วงประมาณเดือนสิงหากันยาเนาะ เพิ่นว่าเห็ดออกค่ะเป็นย่ามเห็ดเนาะค่ะ อันนี้บ่แม่นย่ามเห็ดแต่ว่าเห็ดออกก่อนฤดูกาลบ่เห็ดออกก่อน ย่ามเห็ดออก นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อุ้ยนอนมันนอนลงมันนอน นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ขั้นมาฮอดย่ามมันเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดมันสิบ่ได้ออกหน่อยได้ค่ะ มันออกจุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งนี่หลายดอกแล้วค่ะแม่นว่ามันบ่ออกเป็นจุ่มแต่มันก็สิออกยาวเป็นสายไปเนาะค่ะ กะ ถ้าเบิ่งตอนช่วงมันออกหลายเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะหมานคือเก่าค่ะหมานคือเก่าค่ะนี่ยังบ่ทันได้ฮอดหม่องออกเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ มื้อนี้บ่อ้อมไปป่าไก่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่อ้อมไปไกลค่ะอยู่รอบๆหม่องเก่า เมื่อวานนี่ไปไปหม่องใหม่แล้วมันมัน มันออกแต่ว่ามันออกยังบ่ทันได้หลายดอกมันยังน้อยๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กล้องสูงโพดเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้าเอาละค่ะพี่น้อง พอละค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นสองดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่มันอยู่คนละบอนกันเนาะแต่ว่ามันก็ อยู่บ่ไกลกันค่ะ อุ้ย มีแฝดพร้อมค่ะ แฝดพร้อม มาเอาดอกนี้ค่ะพี่น้องโอ้ย ลืมถมค่ะพี่น้อง ต้องถมมันค่ะเพราะว่ามันดอกไงแล้วมันเป็นโกนโจกโบกเนาะค่ะเนาะ ต้องถมมัน มาเอาดอกนี้ค่ะพี่น้อง ดอกนี้ค่ะ โอ้ยตาย ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นน้ำบ่ค่ะ หมุนกันเด้อค่ะเด้อหมุนไหม อืม โอ้ผู้ดาค่ะพี่น้องอุ้ยอุ้ยตัวทากแอะ <laughs> ตัวทาก เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อุ้ยผู้น่ะค่ะ ผู้น่ะค่ะพี่น้องนะ ดอกใหญ่มากเลยพี่น้องเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ อ้วนใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เสียบมันก่อนเนาะค่ะ <laughs> อู้งามเลยค่ะนี่ พี่น้องเอาเบิ่งดอกเห็ดนั่นล่ะค่ะ เบิ่งดอกเห็ดนะคะพี่น้อง อู้ยพุ่นน่ะ โอ้ตาย โทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อนค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องปาด พุ่นค่ะพี่น้อง ดอกเห็ด เสียบไปเฮ็ดเสื้อจ้ะพี่น้องนี่ เสียบไปเฮ็ดเสื้อเห็ดจ้ะ ไปปลูกไว้อยู่บ้าน นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง อู้พุ่นน่ะงามหลายค่ะพี่น้อง อุ้ย ถ่ายรูปกันเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เสียบกล้องก่อน <laughs> ปาดพี่น้องงามหลายจ้ะ ลุ้นซอยกันค่ะพี่น้อง หมองตะมูนี่ค่ะ รุ่น รุ่นซอยกันค่ะพี่น้อง หมองตะมูนี่ แม่นอีหยัง บ่แมน บ่แมนค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะเบิ่ง เบิ่งต่อค่ะ หาเลาะเบิ่งต่อค่ะ เลาะเบิ่งอีก มีบ่ อู้มีอยู่สองดอกเองค่ะพี่น้อง ปาด เบิ่งค่ะ เบิ่งความใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ ถ่ายรูปอีกก่อนเนาะพี่น้อง ได้หลายได้ค่ะพี่น้องคุณน่ะ ได้หลายค่ะค่ะพี่น้อง กสิมารีวิวเนาะค่ะเนาะว่าได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะ ได้เฮ็ดหลายค่ะ พุ่นค่ะ บ่แม่นกระตาน้อยๆเด้อค่ะนี่ กระตาบักใหญ่เด้อค่ะนี่ กระตาบักใหญ่ จ้าพี่น้องพ้อกันมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ หมานๆค่ะมื้อนี้หมานอยู่ค่ะ